Ultimate Lift ลิฟต์บ้านระดับพรีเมียม ด้วยแบรนด์คุณภาพระดับโลกจากทวีปยุโรป ล้ำสมัยด้วยนวัตกรรมด้านเทคโนโลยี ที่มีความปลอดภัยสูง ผนวกกับดีไซน์ที่สวยงาม ยกระดับการออกแบบที่อยู่อาศัย และอาคารสถานที่ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ให้สามารถรองรับผู้คนได้อย่างทั่วถึง ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้น และผู้พิการ ก็จะได้รับความสะดวกและปลอดภัยในการเข้าถึงตึกอาคารสถานที่ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ได้โดยเสมอภาคเท่าเทียมอย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยเหตุนี้ Ultimate Lift จึงได้รับรางวัลเกียรติยศ Friendly Design Award ประจำปี 2567 ประเภทนวัตกรรมลิฟต์รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ในงาน Thailand Friendly Design Expo ครั้งล่าสุดมอบรางวัลโดยผู้แทนผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย และส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่างอีกต่อไปครับ
ก็เรามองว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการช่วยให้การใช้ชีวิตของผู้ที่ใช้วีลแชร์นะคะ แล้วก็รวมทั้งผู้สูงอายุเนี่ยได้เข้าถึงสถานที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านของตัวเองในทุกๆพื้นที่ของบ้านนะคะ หรือว่าในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เราก็เชื่อว่าเราจะมีส่วนช่วยในเรื่องของทั้งการท่องเที่ยว และการอยู่อาศัยของผู้คนค่ะ
Krisana ทัวร์ยกล้อ ขอขอบคุณทุกท่านทุกองค์กร ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ที่ได้ร่วมกันส่งเสริมและสร้างสรรค์พัฒนาอารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลอย่างยั่งยืน ในงาน Thailand Friendly Design Expo for All ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี และเสริมสร้างความสุขให้แก่คนทั้งมวลครับ
Thailand Friendly Design Expo ทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง